สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนี่ผ้ามาเฮ็ดน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มปลาเผาครับผม น้ำจิ้มปลาเผาห่อกับไส้อันนี้เนาะครับเนาะ ไส้ถั่วตัดครับพี่น้อง เราตำได้ที่เดียวครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งเนาะครับเนาะ เราก็มาปรุงเนาะครับพี่น้องมัน ใส่น้ำครับพี่น้องใส่น้ำจักหน่อย เฮ็ดเหนียวเหนียวครับพี่น้อง เราค่อย น้ำตาลบ่ต้องใส่ก็ได้ครับพี่น้องถั่วตัดมันก็ มันก็มีน้ำตาลอยู่แล้วครับ หมู่บ้านเนี่ยกินนั่นแหละครับแต่ว่ามัน บ่พอว่าซั่น คนจักหน่อยเขาก็ใส่ ผงนัว ใส่น้ำปลา คนให้เข้ากันครับพี่น้อง ให้มันเหนียว เหยาะเหยาะให้มันเหนียวเหนียวเข้ากันครับพี่น้อง เพราะน้ำตาลในขนมปังมันยัง นี่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวยั่วครับพี่น้อง น้ำจิ้มนะครับเนาะ จะซิมกัน แซ่บครับพี่น้อง มาหากินน้ำกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง น้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาเผาครับ ครับน่ากินวะครับหากินน้ำกันครับผม